คือมาได้แต่ว่าจะไม่มีที่นั่ง สวัสดีค่ะ พอดีว่าตอนนี้เสียงแบตมันหมด อะไรอ่ะ นะแป๊บ พอดีแบตมันหมดแบตเสียงหมดแต่เดี๋ยวว่าไปมันมีอีกอันนึงมันมีอีกอันนึง
ไหน อ๋อ โอ้ ไม่อร่อย
หล่อคือแบบว่าความหล่อคือทุกคนดูแอดมินแหลมกับคุณ
ไม่อร่อยไม่อร่อย กินกันไม่ลง เขาบอกไม่อร่อย
ทนายพัฒน์ใครหล่อกว่ากัน ใครหล่อกว่ากันไม่กินกันไม่ลงเนาะแบบว่าความหล่อสวัสดีค่ะ ความหล่อคือแบบว่า คือไม่ได้เลยนะใช่ไหม คือไม่อยากจะบอกแอดมินหนุ่มๆที่ของคนตื่นธรรมหล่อทุกคนนะ ไม่อยากจะพูด หล่อทั้งคู่ใช่ไหม หล่อไหมหล่อทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในห้องรับรองนะคะอยู่ในห้องรับรองของอาจารย์เนาะ ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งอ่ะถึงจะออกไป เป็นไงอ่ะไม่ได้กินข้าวเลยเหรอตั้งแต่เช้าอะนะ กินอะไรไหมล่ะจะเดี๋ยวไปดูให้ เอ้า จะกินอะไรเดี๋ยวไปดูให้
สเต็กกินได้
ไม่ได้ถ้าสเต็กต้องลงไปนั่งกิน
ให้ใครไปซื้อต้องให้ใครไปซื้อ
ซูชิได้ป่ะ
ใช่ ซูชิเหรอ
ปลาแซลมอนอ่ะ
ตรงไหนวะ
ตรงไหนอ่ะ
ให้ใครไปซื้อ
ต้องให้เพราะว่าซุปเปอร์ลงไปอยู่ข้างล่างเลยตรงโซนที่เป็นอาหาร
เดี๋ยวรออาจารย์ขึ้นก่อน
เออ
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ
ใช่ไหมต้องรอ
เวลา
กินยา
อาจารย์
ไม่ใช่เวลามันจะเป็นแบบนี้แหละ ส่วนมาก
มันรีลันนี่มันไอ้นี่ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวอาจารย์ขึ้นไปต่อบ่ายโมงตรง อาจารย์ขึ้นบ่ายโมงตรงไหม
บ่ายโมงอันนี้จะบ่ายสองแล้วจ้า
เอาจริงเด็ก นี่จะบ่ายสอง สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีทุกคน553ท่านนะคะที่มาชมไลฟ์สดของแอดนะคะตอนนี้เราอยู่ในห้องส่วนตัวกันนะนี่คุณกิ๊กมายุรินนะคะวันนี้ท่านก็มาเป็นหนึ่งใน ทอล์กนะคะทอล์กวันนี้ชื่อเรื่องว่าคนตื่นทอล์กนะคะก็จะมีคนที่เข้ามาร่วมสนทนาธรรม กับอาจารย์ด้วยนะคะ ไม่ได้นะคะ
ไม่เห็นแวบๆเลยอะ
ไม่ได้ยิน
ไม่มีแก๊บๆเลยเหรอ
ได้ยินแล้ว
มาใกล้ใกล้บ้าน
ที่เดอะมอลล์บางแคนะคะตอนนี้อยู่ที่เดอะมอลล์บางแคนะคะก็คือ
โอ้ต้องมาใส่สามที่หวานเลยค่ะ
ที่เดอะมอลล์บางแคที่เราพูดถึงกันบ่อยๆลงทะเบียนไงจำไม่ได้แล้วหรอโหอะไรเนี่ย ตอนนี้เดี๋ยว แอดค่อยไปเอาไอ้ตัวไมค์เนาะไมค์มันอยู่ที่กระเป๋าตอนนี้แอดเดินมาที่กล้องห้องรับรอง ซึ่งว่ามันจะไม่ได้อยู่กับตัวนั้นอ่ะโอเคเดี๋ยวอาจารย์กำลังจะออกจากห้องแล้ว เดี๋ยวเราตามอาจารย์ไปกันนะ ทุกคน แล้วเดี๋ยวช่องหลักของอาจารย์ก็อาจจะมี ไลฟ์สดแต่ว่ายังไม่แน่ใจนะ แต่ดูตอนนี้ดูช่องแอดไปก่อนนะ ช่องแอดเลย สวัสดีค่ะ นี่ดูช่องแอดไปก่อนนะทุกคน ดูก่อนนะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ อันนี้นะคะเป็น FC อาจารย์ทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดนะคะ ดูนะคะ FC ของอาจารย์มาตั้งแต่กี่โมงเอ่ย
เปิดห้างเลยค่ะ
เปิดห้างเลย ทุกคนมาตั้งแต่เปิดห้าง เป็นไงล่ะ FC ตัวจริง นี่เห็นไหมเนี่ยถือกระเป๋า อาจารย์มาด้วยให้รู้ว่า FC อาจารย์นะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะก็กำลังทุกคนกำลังเดินทางเข้ามานะคะ รอดูนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากมากๆเลยค่ะแอดมินทีค่ะ
อ๋อเพิ่งเห็น
สวยค่ะแอดมินที
เห็นแต่ชื่อ
โอ้ขอบคุณมากที่ใช้ TikTok ชื่อการสิริคารวะตื่นธรรมนะคะ
ไปทักบ่อยพี่นาตาชาไง
โอ้โห
หนูเคยตอบ
โอ้ยจริงเหรอโอ้ยเจอ FC โอ้ขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ มารออาจารย์ตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
แต่10 โมง
10 โมง ห้างเปิดห้างเปิด ตัวจริงมากทุกคน ตัวจริง เดี๋ยวขอไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ FC อาจารย์วันนี้เยอะมาก นะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแอดเอาไอ้นี้ก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแอด ขอเดิน
ไม่จองไว้จะมีคนนั่งแล้วนะคะ
ใช่ ไม่ได้นะคะ บอกว่าของแอดนะคะ แอดนั่งนะคะ ให้แอดนั่ง ให้แอดนั่งด้วยนะ ให้แอดเดินตลอดเวลา4 ชั่วโมง แอดคงตายแน่เลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ
น้องขา
หนูรบกวนถือให้หนูหน่อย
ได้
แล้วเดี๋ยวคุยกันแป๊บหนึ่งนะคะ หนูรบกวน
ตอนเซ็นทรัลพระราม2มาเปล่าคะน้องมาไหมคะ
อะไรนะคะ
ตอนที่เขามา
มินอาจารย์ไม่มีใครสวยสักคน อาจารย์บอก
คนไหนว่ามึงสวย
ไม่มีเลยไม่มีเลย
ฉันบอกว่าไม่เห็นมีใครสวยสักคน
ไม่มีใครสวยสักคนค่ะ
พี่จะขออนุญาตเปลี่ยนที่ได้ไหมสองที่เอามาอยู่
ค่ะ
เพราะว่าหนาวมาก
ไม่ได้ อันนี้ให้หนูนั่งเถอะ
ตรงนี้ไง
เป็นที่แอดมิน อันนี้หนูนั่ง ใช่
เหรอคะ เพราะว่าหนาว
จ้า
เพราะว่าหนาว
แอดมินพีค่ะ
อยู่ค่ะเดี๋ยวหาย ไม่ใช่หมายถึง
ไป
ฝั่งนี้ได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวหนูขออนุญาตไลฟ์สดแป๊บหนึ่งนะถ้ามีอะไรเดี๋ยวสอบถาม สวัสดีทุกท่านเลยนะคะเดี๋ยวไปถ่ายอาจารย์ ไปดูอาจารย์กันนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูอาจารย์กันนะคะทุกคนบอกนิดนึงว่าเสียงมาหรือยังเสียงได้หรือยังเสียงได้หรือยังคะ เสียงชัดหรือยังเอ่ยทุกคนพูดให้ฟังหน่อย แจ้งแอดนิดนึง ชัดแล้วยังคะชัดแล้วเนาะโอเค เดี๋ยวมาถ่ายอาจารย์ให้นะคะ นะคะ
อีกนิดนึงนะครับท่านไหนที่ถ่ายรูปเซลฟี่ กับทางสติ๊กเกอร์กับทางอาจารย์เบียร์นะครับรบกวนนิดนึงนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยวนั่งที่
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
เดี๋ยวเราจะเข้าสู่บรรยากาศความอบอุ่นแล้วก็
เมื่อวานลงไปจ้า
นี้นะฮะ คนตื่นทอล์คนี้นะครับสักครู่หนึ่งนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ
อ๋อลอกออกเลยเหรอ อ๋อยังไม่ลอก
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีทุกท่านเลย
ระวังโดนกล้องอาจารย์นะครับ
ตอนนี้ FC ก็มาอยากถ่ายรูปกับอาจารย์นะคะ
มานะ
วันนี้นะคะ
นั่งก่อนนะครับไม่งั้นเราเริ่มงานไม่ได้ครับ
รบกวนกลับที่นั่งก่อนนะคะรบกวนนะคะ
ขออนุญาตนะครับกลับที่นั่งก่อนนะครับเราเริ่มงานไม่ได้นะครับขอบคุณครับ
รบกวนนะคะ เดี๋ยวกลับที่นั่งก่อนนะคะรบกวนกลับที่นั่งก่อนนะคะเรายังไม่ให้ถ่ายรูปนะคะ รบกวนกลับที่นั่งก่อนนะคะ
บอกเลยเพราะว่าเดี๋ยวค่อยถ่าย
รบกวนกลับที่นั่งก่อนนะคะ รบกวนกลับที่นั่งก่อนนะคะ ใครๆก็อยากถ่ายรูปกับอาจารย์แต่ทีเนี้ยมันก็จะเกิดความวุ่นวายนะคะเพราะว่างานเขาก็กำลังจะเริ่มแล้ว มันเลทเวลามาเยอะมากแล้วตอนแรกเวลาก็จะเริ่มบ่ายโมงถูกไหมคะแต่ปรากฏว่าตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะใช่ปะ ค่ะกลับที่นั่งก่อนนะคะรบกวนกลับที่นั่งก่อนนะคะกลับที่นั่งก่อนนะคะ ค่ะรบกวนกลับที่นั่งก่อน
สวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีตอนบ่ายนะทุกท่านครับคนตื่นทอล์คครั้งที่สองเนาะเดี๋ยวคนพี่ๆนิดนึงคนไหนที่ตอนนี้ถ่ายภาพกันอยู่
รบกวนกลับที่นั่งก่อนนะคะกลับที่นั่ง
ไปที่นั่งก่อนค่ะเดี๋ยวได้ถ่ายค่ะเดี๋ยว
วัน
กลับ
ได้ถ่าย
นี้โอ้หลายท่านเลย
ที่นั่งก่อนนะคะรบกวนก่อนนะคะรบกวนกลับที่นั่งก่อนนะคะ
เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มกว่าครั้งแรก เดี๋ยวไปนั่งที่นิดนึงเนาะพี่ๆเนาะเพราะว่าเราจะได้มาทักทายเชียงไทยกัน
คุณค่ะ รบกวนกลับที่นั่งก่อนนะคะรบกวนกลับที่นั่งก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนอื่น ขอเสียงคนตื่นธรรมหน่อยแล้ว
รบกวนกลับ ที่นั่ง
สารภาพมาดีๆใครบอกว่ายังโดนกระถนเครียดไม่พอใครมาครั้งแรกนะฮะ
รบกวนกลับที่นั่งก่อนนะคะรบกวนก่อนนะคะ
โอ้โห ก็เยอะก็เยอะยังไม่จุใจอะฮะ
รบก
ยังไม่จุใจใช่ไหม
วนก่อนนะคะ
มันยังไงมันยังไงมันยังไงไหนบอกซิมันยังไง ตอนนี้ไหนมันยังไงมาครั้งที่สองครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง โอเคไม่เป็นไรต้องบอกทุกท่านครับว่า ครั้งแรกเราก็เต็มอิ่มจัดหนักจัดเต็มไปแล้วเนาะแต่ว่าครั้งนี้จะอิ่มกว่าดู speaker ของเราฮะแต่ละคน นะฮะจัดหนักจัดเต็มเลย ใครมาไกลที่สุดไหนขอดูมือหน่อย คิดว่าตัวเองมาไกลที่สุดจังหวัดไหนคุณพี่ แถวไหนแถวไหน โอ้ทางนู้นนะทางนู้นนะมีใครบินมาบ้างบินมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย
จะให้ดูคนเดี๋ยวให้เราให้ดูคนนะคะ
โอเคไม่เป็นไรแล้วแต่นะ
เราให้ดูคนนะคะ
แต่ก็ไม่รู้แต่ที่รู้ว่านี่โดนสนับสนุนกันทั่วหน้าแน่นอน
ให้ดูคนนะคะตอนนี้นะคะพร้อมแล้วนะคะรายการ
เอาละครับทุกท่านครับวันนี้บรรยากาศต้องบอกว่าอบอุ่นมากๆแล้วก็ขอบคุณมากที่เราได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง
คนตื่นทอล์กนะคะเริ่มแล้วนะทุกคน เริ่มแล้วคนเยอะใช่ค่ะเยอะมากค่ะลงทะเบียน
คน เราจะมาคุยกันมีหลากหลายประเด็นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาสังคมเยอะแยะมากมายขยับตั้งแต่ครั้งที่แล้วเพราะว่าผมดูถึง
1,200 นะแล้วก็ ทาง คนอื่นอีกนะคะ
99.99 จุด
ดูนะคะ
ทศนิยมอีก 1% เพิ่มให้ คือทุกคนมาจากครั้งที่แล้วแล้วผมเชื่อว่าครั้งนี้
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะ
ทุกคนก็จะได้เห็นบรรยากาศว่าการที่เรามาเคาะให้ชีวิตเราตื่นจากอะไรบางอย่างที่มัน หายไป หรือมันถูกซ่อนไว้ถูกปิดเอาไว้ด้วยอะไรบางอย่าง
อ้าว สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะได้ตื่น
สวัสดี จำได้สิคะคุณติดตามอาจารย์เบียร์เหรอคะ
เราจะตาสว่างใคร โอเคนะโอเค เอาละครับทุกท่านครับงานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเราไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ส